เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะพาวาดแบบแขนเสื้อ สำหรับตัวเสื้อขนาด 36 นิ้วค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับแบบเสื้อนะคะแม่นุชก็จะวาดลงในกระดาษ A4 แนวนอนค่ะ เพื่อนๆสามารถดูและ วาดตามนะคะ พร้อมกับจดระยะแต่ละจุดเอาไว้ แล้วเอาไปลงกระดาษบลูฟก็จะได้ขนาดแขนเสื้อตัวจริงออกมาค่ะ แขนเสื้อบางแบบก็สามารถวาดลงในกระดาษ A4 แนวนอนได้ พอดีเลยนะคะ แต่ว่าบางแบบก็จะอาจจะไม่พอนะคะ ดังนั้น เพื่อความชัวร์ก็ วาดตามแล้วก็จด จากนั้นก็เอาไปวาดลงในกระดาษบลูฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ วัดจากริมกระดาษค่ะ ลงมา 5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ค่ะ ให้เป็นหมายเลข 1 นะคะ ระยะ ริมกระดาษมาถึงหมายเลข 1 5 เซนติเมตรค่ะ ต่อไป วัดจาก จุดตรงนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว 17 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 2 ค่ะ 17 เซนติเมตรนะคะ ต่อไป ที่หมายเลข 1 อีกครั้งค่ะ วัดจากจุดนี้ลงมา ให้มีความยาว 10.75 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 3 ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้ระยะ 3 จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ วัดทางด้านนี้เช่นเดียวกันเลยนะคะ วัดจากริมกระดาษลงมาค่ะ 5 เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ค่ะ ให้เป็นหมายเลข 1 ค่ะ ต่อไป วัดจากจุดที่ 1 ลงมา ให้มีความยาว 17 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้ ให้เป็นหมายเลข 2 ค่ะ ต่อไปวัดจากหมายเลข 1 มาอีกครั้งค่ะ ให้มีความยาว 10.75 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ให้เป็นหมายเลข 3 ค่ะ ได้ 3 จุดเหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปก็ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ ขีดเส้นเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไป เดี๋ยวมาเริ่มทำรายละเอียดของแขนเสื้อกันค่ะ ที่หมายเลข3นะคะ จุดตรงนี้วัดจากริมกระดาษตรงนี้ค่ะ มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว 18.6 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่4ค่ะ 18.6 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปลากจุดที่4ตรงนี้ไปหาจุดที่1ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปวัดจากจุดที่4ตรงนี้ค่ะ มาทางนี้ให้มีความยาว 10.75 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ระยะ 10.75 เซนติเมตร จุดนี้ให้เป็นจุดที่5นะคะ ต่อไปมาดูที่จุดที่4อีกครั้งค่ะ วัดจากจุดนี้มาทางนี้ให้มีความยาว 5.3 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่6ค่ะ ระยะคือ 5.3 เซนติเมตรนะคะ ต่อไป วัดจากจุดที่6ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลงมาข้างล่างนี้ให้มีความยาว 0.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ อันนี้ให้เป็นจุดที่7ค่ะ ระยะตรงนี้คือ 0.5 นะคะ ต่อไปมาดูที่จุดที่ 5 ค่ะ วัดจากจุดนี้มาทางนี้ให้มีความยาว 5.3 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 8 นะคะ วัดจากจุดที่ 8 ตรงนี้ มาทางนี้ค่ะ ให้มีความยาว 1.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ อันนี้ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ 9 ค่ะ ต่อไป มาดูที่จุดที่ 1 ตรงนี้ค่ะ วัดจากริมกระดาษตรงนี้นะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว 1 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ 10 นะคะ ขอลากมาทางนี้ จุดที่ 10 1 เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้ก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นนะคะ ไปทีละจุดนะคะ ใช้นกแก้วมาช่วยวาดนะคะ เราจะเริ่มวาดจากจุดที่ 10 ตรงนี้ค่ะ มาที่ 9 มาที่ 5 นะคะ ค่อยๆไปนะคะ ไปทีละจุดค่ะ ถ้าเราวาดแล้วมันดูไม่โค้งมนสวยงาม ก็ให้วาดใหม่นะคะ ค่อยๆหมุนหาองศานะคะ ถ้ามันพอดีมันก็จะออกมาโค้งมนสวยงามค่ะ แล้วก็จะพอดีกับจุดแต่ละจุดที่เราได้เขียนเอาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปมาดูที่เส้นที่2ค่ะ วัดจากริมกระดาษตรงนี้มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว 17.5 เซนติเมตรค่ะ 17.5 เซนติเมตรนะคะ จุดนี้ให้เป็นจุดที่ 11 ค่ะ ลากเส้นจากจุดที่ 10 ลงมาเชื่อมหากันให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แขนเสื้อนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสันทบนะคะ นี่ก็จะได้แขนเสื้อ สำหรับขนาดเสื้อ 36 นิ้วนะคะ เวลาตัด ก็ให้ตัดตามเส้นโค้งเส้นนี้เลยนะคะ ตัดตามเส้นสีแดงที่เห็นเลยนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้ เอาตัวแบบตัวนี้ไปวางบนผ้า ให้เผื่อแขนออกมาเผื่อเย็บนะคะ ปกติแม่จะเผื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ถ้าเกิดว่า เราวัดดูแล้วรอบแขนเล็กไปสำหรับเรา เราอยากได้แบบหลวมๆสบายๆ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามาเป็นเส้นตรงได้เลยนะคะ จากที่เฉียงลงมานี้เราก็จะเอาตรงมาทางนี้ได้ และตรงนี้ค่ะเส้นนี้จุดที่ 11 กับ 12 ขยายเพิ่มลงมาได้นะคะ ให้มีความยาวตามที่เราต้องการได้ค่ะ อย่าลืมเผื่อเย็บต่างหากด้วยนะคะ ก่อนที่จะตัดทุกครั้งตามเส้นประเส้นนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตรวจสอบระยะวงแขนแขนเสื้อกับ วงแขนของตัวเสื้อ เบอร์ 36 ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเท่ากันไหม ถ้าเกิดว่าแขนเสื้อเล็กกว่าก็ให้เพิ่มนะคะ ให้เพิ่มออกมาให้เท่ากันกับตัววงแขนตัวเสื้อ ที่เย็บประกบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเย็บออกมาจะได้พอดีกันนะคะ สำหรับคลิป แขนเสื้อขนาด 36 นิ้วก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ